สวัสดีค่ะ พบกับลูกแก้วบอยรถบ้านอีกครั้งนะคะ แน่นอนค่ะว่าเจอหน้าลูกแก้วนะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆที่บอยรถบ้านสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นกลุ่ม Eco Car บอกเลยว่าราคาประหยัดปีใหม่ไม่น้อยเลยสำหรับวันนี้พบกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะมาในเกียร์อัตโนมัติเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น เน้นอีกครั้งค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น ใช้งานมาน้อยมากๆที่สำคัญถูกกว่าราคาออกห้างหลักแสนแน่นอน ถ้าใครที่กำลังมองหารถเก๋งเล็ก ในกลุ่ม Eco Car ค่ะ ขนาดกระทัดรัดขับใช้งานในเมืองเนี่ยสะดวกสะดวกหาที่จอดรถง่าย แล้วก็เริ่มต้นใช้รถค่ะสำหรับคันนี้แนะนำมากๆ เป็นอีกรุ่นที่ขายดีเลย เวลาลูกค้าเข้ามาถามหานะคะ rate ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาทมีไหม แก้วแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ได้ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ สภาพสวยกริบเลย และสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่อง Eco Car ด้วยค่ะ ประหยัดน้ำมัน ดีไซน์ของเขานะคะ มีความสวยเลย ในส่วนด้านหน้ากระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำค่ะ โคมไฟหน้าใสๆเลยค่ะ เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นั่นเองนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบ ส่วน Daytime Running Light เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านข้างไฟตัดหมอกค่ะ มาต่อกันในส่วนด้านข้างนะคะ ล้อของเขาจะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบขนาด สิบสี่ นิ้วค่ะ ไฟเลี้ยวด้านข้างเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณแก้มรถทั้งสองฝั่งเลย ในส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นการปรับและพับไฟฟ้านะคะ ตอนนี้รถล็อกอยู่ กระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้อัตโนมัติแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเรานะคะปลดล็อกรถกระจกมองข้างก็จะเปิดให้แบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนกุญแจของเขานะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทค่ะ กดปลดล็อกและล็อกรถได้ที่รีโมทเลยค่ะ ในส่วนด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเนี่ยโคมใสมากเลย แล้วก็บริเวณมือจับเปิดประตูเขาติดโครเมียมมาให้ค่ะ ในส่วนเพจชื่อรุ่น Attrage นะคะ ตาโลโก้ Mitsubishi อันนี้ก็ติดมาให้ครบเลย มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งเล็กที่บอกเลยว่าห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างมีพื้นที่ support เยอะเลย มีถาดพลาสติกนะคะรองมาให้ด้วยสำหรับเจ้าคันนี้ก็ติดรถมาให้เราเลย ซึ่งสามารถ support ได้ถ้าสมมติเราต้องการที่จะขนของขนน้ำแข็งนะคะ ที่จะมีไอน้ำเกาะบริเวณถุงรอบๆนะคะ ในส่วนนี้ก็สามารถ support ได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ยังมีเครื่องมือแม่แรง แล้วก็ยางอะไหล่ยังไม่เคยใช้งานติดรถมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รับประกันเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้มาแน่นอน ลูกค้าที่สนใจเจ้าคันนี้สามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวแก้วจะให้แอดมินทักติดต่อไปทันทีเลยค่ะ และแน่นอนว่าสำหรับรถที่ร้านบอยรถบ้านนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้ทุกคันก่อนที่จะจองและออกรถด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะแก้วก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ ตกแต่งมาในสีดำ piano black เลยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยของเขานะคะ มี multifunction มาให้เราด้วยค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์เจ้าคันนี้นะคะ แสดงข้อมูลการขับขี่ให้เราเลย ในส่วนนี้นะคะ สามารถดูได้เลย เลขไมล์ของเขานะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น อย่างที่แก้วบอกไปตอนต้นคลิปเลย เลขไมล์แท้แน่นอนค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ ในส่วนหน้าจอของเรานะคะ ก็จะเป็นระบบสัมผัสเป็นหน้าจอจาก Mitsubishi เลย แล้วก็รองรับในส่วนของ ดี วี ดี ด้วยระบบเสียง Dolby ค่ะ ในส่วนนี้สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วย เพราะว่าเขามีปุ่มรับสายวางสายที่พวงมาลัยนั่นเองค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ แอร์คันนี้จะเป็นแบบอนาล็อกปรับ manual ค่ะ เราก็สามารถปรับได้ทุกจุดเลย แอร์คันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นมากค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ บริเวณคอนโซลกลางด้านหน้าเกียร์จะมีช่องเก็บของให้เราเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้สองช่อง เกียร์คันนี้เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ เป็นแบบขั้นบันไดเลยค่ะ เหมาะมากสำหรับผู้หญิงที่เริ่มต้นใช้รถนะคะขับขี่เกียร์อัตโนมัติก็สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ ลงมาด้านหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีชิ้นส่วนใดแตกหักเลย บริเวณที่พักแขนนะคะ จะมีมาให้บริเวณเบาะของคนขับนั่นเองค่ะ เมื่อเราต้องการใช้งานนะคะ ก็สามารถพับลงมาใช้งานได้แบบนี้เลยค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ ใช้งานได้ง่ายค่ะ เบาะเจ้าคันนี้นะคะ เดิมจะเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปหุ้มเบาะหนังมาให้ ซึ่งเป็นหนังสีดำนะคะ ริ้วรอยในการใช้งานที่ผ่านมาค่อนข้างน้อยค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานต่อได้ยาวๆเลยค่ะ แน่นอนนะคะ ในส่วนของเบาะหลังเนี่ยสำหรับเจ้าคันนี้หลายๆ คนอาจจะกังวลว่าเป็นรถอีโคคาร์เก๋งเล็กที่นั่งสบายหรือเปล่าห้องโดยสารกว้างขวางไหมนะคะ บอกเลยว่าแอททราจไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยถ้าลูกค้าจะ support คุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลาไปเที่ยวนั่งด้านหลังได้แบบสบายๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะคะพลาสติกรองด้านล่างติดมาให้เลย แล้วก็มีพรมติดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ออกเจ้าคันนี้ไปก็คือทุกอย่างที่อยู่ในรถเนี่ยได้ไปเลยค่ะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยเจ้าคันนี้นะคะ เขาก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ค่ะ มีระบบเบรก เอ บี เอส Traction Control ติดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ลูกค้ายังเข้าศูนย์เช็คระยะได้ปกติเลย เจ้าของเดิมนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะมาที่ เก้าพัน กว่ากิโลค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เมื่อครบ สองหมื่น โล ลูกค้าก็สามารถเข้าศูนย์เช็คระยะได้ปกติเลยค่ะ คู่มือสมุดรับประกันยังอยู่ครบเลยนะคะ ในส่วนเอกสารต่างๆ แล้วก็เงื่อนไขการออกรถ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูเข้ามารับชมพูดคุยกับเซลล์ของบอยรถบ้านได้ทุกสาขาเลยค่ะ เน้นย้ำนะคะสำหรับใครที่ชอบเจ้าคันนี้ค่ะ Mitsubishi Attrage เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า ใช้งานไปแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ คู่มือสมุดรับประกันสามารถเข้าเช็คศูนย์ได้ต่อไปเลย ใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ เริ่มต้นผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครที่ได้รายรับนะคะอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสองพัน บาท สามารถออกเจ้าคันนี้ได้เลยค่ะ อายุงานต่างๆ สามารถเข้ามาคุยกันได้ อาชีพไหน รับเงินสดออกรถได้ไหมบอกเลยว่าที่บอยรถบ้านออกรถได้ทุกอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ และข่าวสารดีๆ ที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ